โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า จังหวัดอุตรดิตถ์ บริการทางการแพทย์ผู้ป่วยติดเตียงฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กลุ่ม หกศูนย์แปด และคัดกรองเชิงรุกให้กับประชาชนในกลุ่มเสี่ยง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่บ้านคุ้งตะเภาหมู่ที่ ห้า ตำบลคุ้งตะเภา อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ พันเอกสมัยขำพันธ์ ผอ.โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักมอบหมายให้พันโทสราลักษณ์ชูสกุลรองผอ.โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก โดยโรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่และจิตอาสาพระราชทานร่วมกับกองกิจการพลเรือน มณฑลทหารบกที่ สามสิบห้า ให้บริการทางการแพทย์ พร้อมฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้ประชาชนที่มีรายได้น้อยฐานะยากจนตลอดจนผู้สูงอายุในห้วงฤดูร้อน ที่เข้าถึงการแพทย์ได้ยากลำบากพร้อมทั้งนำรถชีวนิรภัยกองทัพบกคัดกรองโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงสูง ตามเจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบกใน การเน้นย้ำ ให้หน่วยทหารดูแลประชาชน ในห้วงฤดูร้อนและในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหัก มีการจัด ชุดแพทย์เคลื่อนที่บริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เชิงรุกให้กับประชาชนกลุ่ม หกศูนย์แปด อีกทั้งนำชุดแพทย์เดินเท้าให้บริการทางการแพทย์ให้กับผู้ป่วยติดเตียงผู้ยากไร้ประชาชนที่มีรายได้น้อย และผู้สูงอายุในห้วงฤดูร้อนที่เข้ามาถึงที่เข้าถึงการแพทย์ได้ยากลำบาก มีการนำรถชีวนิรภัยกองทัพบกซึ่งเป็นรถที่มีห้องปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วในการเก็บตัวอย่างสิ่งส่งสิ่งส่งตรวจ ดำเนินการตรวจคัดกรองเชิงรุกในชุมชนหมู่ที่ห้า ตำบลคุ้งตะเภาที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ให้กับผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถเดินทางมาคัดกรองที่โรงพยาบาลได้และประชาชนในชุมชน ในกลุ่มเสี่ยงสูงเพื่อเป็นการป้องกัน ดูแลประชาชน ได้อย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพมีการแนะนำสร้างการตระหนักรู้ให้กับประชาชนในการสร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า การป้องกันตนเองในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ปฏิบัติ ภารกิจภายใต้เจตนารมณ์ของผู้บัญชาการทหารบกปกป้องประชาในการดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ และอย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิ์พึ่งสุข นิวส์ยี่สิบสี่ รายงาน